ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาอัปเดต skin ปืนตัวใหม่นะครับน้องก็เป็น skin ปืนอัปเกรดได้นะครับวงน้องก็ถึงเลเวล7เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่า skin ปืนตัวนี้นะครับน้องมีการประกาศออกมาแล้วนะครับวงน้องแล้วก็มีรูปหลุดมาในวงในด้วยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าถ้าคนไหนนะครับอยากรู้ skin ปืนอัปเกรดตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับน้องแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับน้องอยากได้ก็คือเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้มีการแจกเพชรด้วยนะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เอาไรนะครับเนาะก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะถ้าไหนพอแจกให้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนอัปเกรดตัวต่อไปที่พี่จะพูดถึงนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองควงนะครับเนาะที่สามารถอัปเกรดได้หรือว่าอัปเดตเลเวลนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีรูปหลุดมาจากวงในเลยนะครับวงน้องแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มี skin ปืนลับด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาหลายๆคนก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับวงน้อง ก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะไปชมคลิปนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะหนึ่งเลยก็เป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรกันทุกคนแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นข่าวสารใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่พี่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องก็คือ ถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับที่พี่พูดถึงนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองควงนะครับเนาะก็มีตามนี้นะครับวงน้องก็มีรูปหลุดออกมานะครับเนาะที่แบบว่าจะเป็น Free Fire ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหน้าตาเข้าเกมนะครับวงน้องที่แบบว่าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเนาะจะมีรูปหลุดมานะครับวงน้องก็คือ1เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของชุด2ชุดนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับ patch หน้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่ชุดตัวนี้ถือหรือว่าตัวละครตัวนี้ถืออยู่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับน้องก็คืออันนี้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AN ตัวใหม่นะครับน้องที่สามารถอัปเกรดได้นะครับวงน้องแล้วก็อันนี้นะครับน้องก็เป็นลูกซองตัวใหม่นะครับวงน้องที่สามารถอัปเกรดได้นะครับน้องก็แสดงว่านะครับน้อง skin ปืนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับน้องจะอัปเกรดเข้ามาหรือว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือ2 skin ปืนนะครับน้องหนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของลูกซองควงนะครับเนาะที่แบบว่า มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับน้องๆก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของลูกซองควงคำที่แบบว่ามีเลเวล1เลเวล3แล้วก็เลเวล7นะครับเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเลเวล1จะมีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เลเวล3จะมีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เลเวล7จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับลูกซองควงตัวใหม่ที่สามารถอัปเกรดได้หรือว่าสามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีทั้งเลเวล1เลเวล2แล้วก็เลเวล7เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องส่วนเอฟเฟกไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกนะครับเนาะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าพลาด skin ตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะเสียใจมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับส่วนมากก็หลายๆคนนะครับเนาะก็น่าจะเล่นอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะหน้าตาเป็นยังไงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวต่อไปนะครับเนาะแล้วก็ AN94 นะครับวงน้องก็อัปเดตมาเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเลเวล1จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมังกรสีม่วงนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เลเวล3นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เลเวล7ก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแต่จะไม่มีปีกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องที่จริงก็มีปีกนะครับเนาะแต่มีปีกเล็กๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ปืนถัดไปด้วยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้อง skin ปืนตู้ EVO ตัวต่อไปนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืน AWM นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีสีขาวนะครับเนาะแล้วก็สีส้มสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้านะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนถามนะครับเนาะว่า patch หน้าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับวงน้องก็สัปดาห์หน้านะครับเนาะจะมีการอัปเดต patch ใหญ่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครนะครับเนาะอยากได้อะไรพี่ก็มารีวิวแล้วนะครับเนาะต้องเตรียมตังค์ไว้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีแต่ของแร่ๆแล้วก็มีแต่ของโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือห้ามพลาดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของซูดิโวตัวต่อไปนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของซูดิโวตัวต่อไปนะครับเนาะก็มีสีฟ้านะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของสีเขียวสีแดงแล้วก็สีขาวแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับเนาะของ skin ปืนนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าทั้งหมดนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับวงน้องของ skin ปืนนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าแต่ละท่าทางนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางเปิดตัวลูกซองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าโหดแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง ก็ถือว่าท่าทางที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะท่าทางที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีแต่ท่าทางกวนๆทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็แต่ละท่าทางนะครับวงน้องก็มีแต่ท่าทางโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะแต่ละท่าทางนะครับดูแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะว่าตัวจริงจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตัวจริงออกมาสวยแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้ก็คือท่าทางใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อม patch หน้าเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็รู้ไว้ได้เลยนะครับวงน้อง patch หน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin ปืนทั้งหมดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องก็คือ1เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin ปืน AN นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืน AUG นะครับเนาะลูกซองชาร์จกอชาด้วยนะครับวงน้องแล้วก็มีคาตานะด้วยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของ skin ปืนชาร์จนะครับวงน้องก็มีลูกซองนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ P90 นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของคาตานะมีหมัดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีเคี้ยวนะครับวงน้อง skin ระเบิดปืนมินิอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับเนาะสำหรับ patch หน้าที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% หรือว่า 1000% เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นคลังลับเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่มาเปิดเผยก่อนเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยากได้ชุดอะไรนะครับเนาะก็เรียกได้เลยนะครับวงน้องไม่ใช่เรียกนะครับเนาะก็คือหมายไว้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าโหดมากๆนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือ skin ice wall ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ skin ice wall ก็เยอะมากๆนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็มีทางด้านของ skin กระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีทั้งสายฟรีมีทั้งสายเติมแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายเติมจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะสายฟรีก็ได้ประมาณนึงนะครับเนาะก็ไม่ได้มากนะครับวงน้องแต่ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับสายฟรีนะครับเนาะตอนนี้ที่สามารถรับได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Battle Style นะครับเนาะที่แบบว่าของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมต่อไปที่สายฟรีจะรับได้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีนะครับเนาะก็มีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีจากพี่นะครับเนาะหรือว่าอยากได้เพชรอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ ทุกๆสัปดาห์พี่จะมีการแจกเพชรแน่นอนนะครับเนาะถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับเดี๋ยวพี่แจกให้ส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง แล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจ Facebook นะครับเนาะก็สามารถไปกดได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่จะมีการ stream นะครับเนาะหรือว่ามีการไลฟ์สดสร้างห้องนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดก็รีบไปกดได้เลยนะครับเนาะก็จะมีการแจกเพชรด้วยนะครับเนาะเล่นกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วน Linkเพจจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย